สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ Breaking News ของเทศบาลตำบลแม่ขรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดิฉันนางสุวินาประสมทรัพย์ผู้อำนวยการกองการศึกษา สังกัดเทศบาลตำบลแม่ขรี วันนี้จะนำพาทุกท่านมาพบกับกิจกรรมของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลแม่ขรีในพิธีลงเสาเอกอาคารเรียนหลังใหม่ ซึ่งเป็นลักษณะอาคารเรียน สี่ ชั้น สิบสอง ห้องเรียน แบบเดียวกับอาคารทองอุไรข้างหลังดิฉันนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวเมครีที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ ทางเทศบาลแม่ขรีโดยนำโดยนายกสมศักดิ์ ทัศนาและทีมงานก็ได้มารายงานความคืบหน้าความเจริญก้าวหน้าของ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลแม่ขรีซึ่งได้งบประมาณมา สิบเอ็ดล้านและก็ทางเทศบาลก็อุดหนุนมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ได้รับเหมาได้ผู้รับเหมามาเรียบร้อยวันนี้ก็ได้โอกาสดีในการวางศิลาฤกษ์โอกาสนี้ ก็ขอรายงาน พี่น้องชาวเมครี ได้รับทราบ ข่าวนี้ก่อนครับพี่น้องครับก็ก็ขอบคุณครับในนามเทศบาลตำบลแม่ขรีครับ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวแม่ขรีทุกคนครับ วันนี้เป็นวันวางศิลาฤกษ์อาคารหลังที่สองนะครับถึงเทศบาลก็ได้ ข้องบประมาณมาแล้วก็ได้ดำเนินการ ในวันนี้ถึงเป็นวันดีนะครับโรงเรียนของเราเนี่ยจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับตอนนี้เรา ได้อาคารมาสองหลังตอนนี้กำลังปรับปรุงหลักสูตรปรับปรุงบุคลากรทางการเรียนการสอน จัดทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาลัยทักษิณมหาลัยสงขลานครินทร์มหาลัย ราชภัฏนะครับเพื่อจะเอาหลักสูตรเอาวิธีการสอนเอานักศึกษาฝึกสอนเข้ามาช่วยสนับสนุนโรงเรียนให้การศึกษาของแม่ขรีเนี่ยพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับซึ่งเราคิดว่าหลังจากนี้ จะมีการเตรียมการที่จะนำเสนอในเรื่องของ สระว่ายน้ำนะครับกับสนามฟุตซอลที่จะข้องงบประมาณเพื่อได้รับการสนับสนุนต่อไปนะครับอันนี้ขอให้พี่น้องชาวแม่ขรีทุกคนไว้เนื้อเชื่อใจที่หน่วยงานจุดนี้ว่าเราจะทำและพัฒนาแม่ขรีและสร้างโรงเรียนสร้างการศึกษาสร้างสังคมให้ดีที่สุดครับ
สวัสดีพี่น้องชาวแม่ขรีที่เคารพทุกท่านครับ ผมนายทศศักดิ์พัฒนานายกเทศบาลตำบลแม่ขรี ได้ตั้งปณิธานเอาไว้แล้วว่าเราต้องมีนโยบายในการจัดการการศึกษา โดยเฉพาะ แม่ขรีนั้น ตั้งอยู่ทางตอนใต้จังหวัดพัทลุงเป็นศูนย์กลางคมนาคม ที่สำคัญที่สุดของพัทลุงตอนใต้ การพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจการพัฒนาทางโครงสร้างพื้นฐานก็ได้พัฒนาไปมากแล้ว ปัจจุบันน่าจะเข้าสู่เขตของเทศบาลที่ได้รับการพัฒนาแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ตระหนักถึงความสำคัญก็คือเรื่องของการศึกษา จึงเป็นโอกาสของเด็กบ้านนอกเด็กในชนบท ทำให้พี่น้องใกล้เคียงในบริเวณนี้ นะครับ ได้มีสถานที่ทางการศึกษาดังนั้นตลอดเวลาสิบสองปีที่ผ่านมาผมเองก็พยายามที่จะ ประสานกับผู้หลักผู้ใหญ่จนได้รับอาคารเรียน นะครับอาคารอเนกประสงค์เพื่อสนับสนุนในการศึกษาของแม่ขรีได้เจริญยิ่งขึ้นไปครับ
สวัสดีครับพี่น้องเจ้าแม่ขรีและใกล้เคียง วันนี้เทศบาลก็ได้มาลงเสาเอกอาคารหลังที่สองนะครับเป็นอาคารเรียนสี่ชั้น งบประมาณการสิบเอ็ดล้านนะครับมัน จากการที่เทศบาลได้ประสานงบประมาณตั้งกรมมานะครับปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ได้มาหนึ่งหลัง แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ได้มาอีกหนึ่งหลัง นะครับเป็นอาคารสี่ชั้นงบประมาณสิบกว่าล้านมันเป็นด้านด้านที่ที่ว่ามีความพร้อมนะครับต่อไปเทศบาลก็พยายามที่จะพัฒนาการศึกษา โดยพยายามที่จะ พัฒนาบุคลากรและการเรียนการสอนนะครับให้เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองนะครับและก็เป็นที่พึ่งของพี่น้อง ของเทศบาลแม่ขรีจึงทำให้การศึกษาของของเทศบาลแม่ขรีได้เจริญก้าวหน้าต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
และนี่คือภาพกิจกรรมทั้งหมดในวันนี้ และพบกันใหม่ในรายการ Breaking News ของเทศบาลตำบลแม่ขรีในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ